ตจดมันกระโพดไวไล่กะไปมาชูแม่นบดายจะโอยชีโตไลตัวเดียวเอ้ยมึงกระสิโพสิโพมาเกินจอกูโบมิสตตนยังขอจึงไปเน้่ เว้นมึงหลับตมคมได้แบบนี้ป้อมกับโบยิงมึงไปเจ่ไหได้เพื่อนโอ้ยกู่ใช่ตาย,ย,ยมันยืนยิงเสียมแลบอยู่างนี้โบวิไพตีมั่งจอนสันไม่แถว พัปลาตัวนี้แหละอืมตาเมืกี้กับพอปลาตัวนี้ลเล่น,นไปเล่นมา E A K มีออสองสามตั Welcome to Mobile Legend. นี่เกมที่ซองกับพอเกณฑเจอกับปลาตัวเก่าอีกแล้วมันจะมายุ่นอีกแล้วมึงบอดได้มายุ่นใช่ไหมสองคนมันบอปากมันบอกมาหัจากเปละอ,อีก นี่มันส่งชุบอะไรกันอยู่พอย่งเปลกๆเว้ยอ่านเอไม่ได้ชุดเป็นนี่ใช่บบออไนนนหน

ม่ถือโดนย่งมีความวังแต่บมถึงชิโตจะคลิปด,ดีกว่า Nãy mệt. Initiate retreat. You have slain an enemy. Long attack. Super tanking. Killing. Killing. ยาโพยาโพยาโพโอ้ยปวดทึงตาขิบมงอเพื่อนเอ้ย

มันลดปเกือบแลนเว้ยยี่ยทํไงปอยเกือบแนลบแนตาย ยิ่งป๋อมก็ดตุยอ่ะว้ามันหาไล่สีออกแล้วพ่อซองตาโอ้ตาดิมันบกค่อยแกไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว Ô oh. Mẹ về đi chị tạo Thái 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 Mình không

โอ้โอ oh. oh. ้ย <My world. S 1> ้องข้างโอเอ๋อเพื่อนฮึไม่ได้แจ็คตวพิกกัเซียอันตีกับเปิดไป จตมันกระโพสไวไล่กะไปมาชูแม่บอดายจ่ะโอยสีโตไรตัวเดียวเอ้ยมึงก็สิโพสอู้เกิดเจอกูแ oh, ต oh. okay. uh ่ขาบาจริงมนาเสือ อันนี้ที่พ่าวกลางทีแทะได้คอยก็เปิดอันตีเออมาลาลเลที่ถ้าที่ถ้าฮึ ที่แต่เฮ้งกับปอตีเก็นเจอเก็นเจอมาแล้วแม่มาแล้วแม่เห็นบอกเขาจูจีกันอยู่ในป่านินเจอประชน ีกไปแล้ว เมกาคิวเมกาคิวแค่คลิบก่อนจวคนเอาตายเบิดเดาอนาคตเดาอนาคตยัยงตัวเดียวออกมาออกมา จะเ,เข่าปากข่ำชีเข่ามากชีกลับมากกลับมาเพื่อนมันโมเมนหน้ามึงเแง่ชีไปอยู่พังเขามันโมเมนให้หน้ามึงได้ชีไปหลอกพังเขา ว้ามีโบมีโพ่โตมันซ่อนอยู่ี่เบิร์ดตายหมดตายหมดตายหมดเอ้ยว่าแตก ปไปแล้ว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 ใจเย็นๆครับได้เน้นอนอดจากไดไฟบุเงิงสักออกมาแต่อันตีอ่ะงเพื่อน มาโหดหลายกลางอันตีเขาเจ้ากระโพดกระโพ่ได้ข้องกรบผ่มาโช่วยมิกาเขี้ยวได้ยิงกระกาบบอกว่เขี้ยวมาเกินเจอคุโบมีสตันเด้งมีเขาจังไส้เฮ้ยมึงหลับตลมคมไหนแบบนี้ป้อมกรบโผ่ยิงมึงเป็นแค่ลีเด้เพื่อน โอ้ยคุณชิาตายมันยืนยิงเสียมแลบอยู่างนี้ผมวิพายตีมัน,มนมเวนคบพีเกอร์กูปรีมาใส่อัตีใส่บินไปแล้วมันบินแล้วมันบินแล้วว้า คู่นีป้ปอบในพื้อกันเกนเจอเกนเจอเ์จนเอินคานเอินคานซีมอร์ถึงมันจังมะ ตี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 จบทอดเอ้ยตีตีตีเอ้ยกับแผะแผะชู้อักไรเจชิปเจชิปยาวอินยาคว้ยคะแนนหน่อยกวมึจากหกจุดเจ็ดกับเดปเป็นผู้นำเกณฑเจอ เป็นโยดเวยตานี่ยเป็นโย